รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ก็ไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็นแบบนี้ที่แปลกเป็นรูปคนนอน
เหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินครับสร้างปีศูนย์สองครับ
อีป้อย มึงว่าใครถูกวันนี้
อะแม่จะมาเสียใจอะไรตอนนี้ ที่ตอนเตี่ยอยู่นะ แม่ก็แช่งให้ตายทุกวี่ทุกวันเลย
แล้วอะ เอ็งอย่ามาหลอกมาหลอนข้าเลยนะ
สวัสดีครับ พบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวความศรัทธา และเรื่องสุดแปลก The Miracle เรื่องแรกในค่ำคืนนี้พาไปไขปริศนาตะเคียนประหลาดกับหญิงสาว ทั้งสองจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ไปติดตามในปรากฏการณ์ลึกลับตะเคียนร่างคน
การค้นพบไม้ตะเคียนโบราณภายใต้แผ่นดินและผืนน้ำถือเป็นข่าวที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนที่ศรัทธาในโลกของความเชื่อแต่กับการค้นพบไม้ตะเคียนอายุกว่าร้อยปีภายในบ่อน้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามันไม่เพียงสร้างความตื่นเต้นในหมู่ผู้รู้ข่าวเท่านั้นแต่มันยังทำให้ใครหลายคนถึงกับบอกกับตนเองว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยเห็นเลยครับ เคยเห็นก็คือต้นตะเคียนทั่วๆไปเป็นต้นลำต้นยาวนะครับเราก็ไปสัมผัสมาทั่วนะครับไปดูไปอะไรก็ไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็นแบบนี้ที่แปลกเป็นรูปคนนอน
ก็แปลกเหมือนกันนะ ก็คิดว่าดีก็อยู่ใกล้แค่ปิ่นแก้วนี้ก็มาเรื่อยเลย
มาวันนี้ก็เห็นว่าคนเยอะดีครับคนก็มีความเชื่อครับก็มาดูครับมาเที่ยวดูครับ
ปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นำพาผู้คนมากมายให้เดินทางมายังสระเก็บน้ำหลังวัดโบสถ์เจ้าแปดทรงไตรอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังมีข่าวการค้นพบต้นตะเคียนลักษณะรูปร่างประหลาดมีแขนมีขามีลำตัวคล้ายหญิงสาว ว่ากันว่าปฐมเหตุแห่งความลึกลับอุบัติขึ้นเมื่อมีพราหมณ์มาทักในขณะที่กำลังขุดขยายสระเพื่อกักเก็บน้ำสู้กับภัยแล้ง
จะขุดในบ่อเนี่ยเราก็จะขุดเป็นสระเก็บน้ำให้ ก็คือมันเป็นโครงการของทางรัฐบาลด้วยนะครับเป็นสระเก็บน้ำก็ขุดนะครับวันที่สิบก็มีพราหมณ์ท่านหนึ่งนะครับมาจากกรุงเทพชื่อพราหมณ์ต้นนะครับบอกว่ามีแม่ตะเคียนอยู่แม่ตะเคียนจะขึ้นตอนนั้นน้ำในสระนี้เยอะเลยนะครับเราก็ทำการขุดค้นหากัน
เมื่อมีพราหมณ์มาทักคณะกรรมการหมู่บ้านจึงตัดสินใจทำการค้นหาไม้ตะเคียนทันที นอกจากชาวบ้านจะช่วยกันค้นหายังปรากฏว่ามีร่างทรงมาปรากฏตัวเพื่อร่วมค้นหาไม้ตะเคียนอีกด้วย
แต่วันนั้นคือเอาขึ้นมาได้เป็นท่อนคือขึ้นมาแบบไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันคุยกับท่านนายกว่าเราอยากได้แบบสมบูรณ์มากกว่า
เราก็มาประชุมกันแล้วว่าขอวิทน้ำออกก่อนหลังจากนั้นเราก็ทำการวิทน้ำออกนะครับวิทน้ำออกจากบ่อก็มา ขุดกันอย่างที่เขาชี้จุดให้เรา
หลังจากดูดน้ำออกจากบ่อชาวบ้านจึงเริ่มการค้นหาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นตามตำแหน่งที่นางตะเคียนมาชี้จุดผ่านร่างคน ยิ่งขุดลงไปก็ยิ่งได้สัมผัสกับต้นตะเคียนขนาดใหญ่และยิ่งขุดลึกลงไปเรื่อยๆก็เริ่มค้นพบขานางตะเคียน
คือลุงที่ขุดกันไปเนี่ยยิ่งขุดเนี่ยพอขุดผ่านผ่านใต้ฐานไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นขามันยิ่งชัดมากขึ้นมากขึ้นค่ะซึ่งทีแรกเราคิดว่าเป็นไม้ธรรมดาแล้วก็เป็นตอธรรมดา
ข่าวการค้นพบไม้ตะเคียนมีขาสร้างความตื่นเต้นและคนสงสัยให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากจนทำให้ผู้คนที่ไม่คิดจะมาดูก็ชักชวนกันมาที่นี่ด้วยอยากรู้อยากเห็นว่าขาไม้ตะเคียนเป็นอย่างไร ยิ่งขุดลึกลงไปยิ่งตักดินขึ้นมาหน้าที่นี้สิ่งที่สร้างความแปลกใจไม่ใช่เพียงตะเคียนมีขาเท่านั้นแต่ทว่าตะเคียนอาถรรพ์ต้นนี้กำลังเผยตัวตนที่ใครหลายคนก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ขุดเราก็เจอนะครับเจอแล้วลึกไปกับดินประมาณสี่เมตรอ่ะ เขาชี้ว่าตรงนั้นมีอ่ะเราก็ขุดไปแล้วเราก็เจอจริงๆ
เออก็ดีใจอะดิ เชื่อสิไม่เชื่อจะมาขายตรงนี้หรือ
ก็ลักษณะถ้าถ้าเราดูถ้าเราดูแบบผิวเผินนะคะจะคล้ายๆเป็นผู้หญิงทำไมเน้นว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าเป็นรากจะจะลึกลงไปก็คือคล้ายๆเป็นผมยาวเหมือนเหมือนคนนอนนะคะแล้วผมเนี่ยยาวลงไปแล้วก็ส่วนท่อนขาลักษณะขาข้างนี้จะงอนิดนึงขาข้างซ้ายนะคะ
หลังจากนำต้นตะเคียนขึ้นมาวางบนขอบบ่อทุกคนณที่นั้นต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็นเพราะต้นตะเคียนที่มีความยาวประมาณสองเมตรต้นนี้ไม่ใช่มีเพียงขาเท่านั้นแต่มันยังมีแขนมีหัวและมีเส้นผมที่มองดูคล้ายผู้หญิงอีกด้วยเมื่อตะเคียนร่างคนมาปรากฏกายให้เห็นแม้หลายคนเชื่อว่าเป็นตะเคียนโบราณที่มีอายุยาวนานนับร้อยนับพันปีแต่ก็มีบางคนอดสงสัยไม่ได้ว่าหากเป็นตะเคียนโบราณที่มีอายุยาวนานขนาดนั้นทำไมถึงเพิ่งมีการขุดค้นพบทำไมจึงไม่พบตั้งแต่เมื่อครั้งที่ขุดเอาดินจากบ่อแห่งนี้ไปถมโบสถ์ในตอนแรก สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาพิธีบวงสรวงตะเคียนร่างคนถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ริมบ่อเก็บน้ำวัดเจ้าแปดทรงไตรยิ่งเมื่อรู้ว่านางตะเคียนต้องการมาช่วยสร้างวัดคนมากมายต่างก็ตั้งใจมาร่วมพิธีอย่างน้อยก็เพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญกับการตัดสินใจของนางตะเคียนร่างคนในครั้งนี้ พิธีบวงสรวงตะเคียนร่างคนว่ากันว่าผู้มาร่วมงานไม่ใช่มีเพียงคนเท่านั้น
แม่จะเอาอะไร จะเอาอะไรเนี่ย
บอกเขาสิ
บอกเขาสิเขาจะได้ทำให้ แม่จะเอา
นั่งสมาธิ
แม่จะนั่งตรงไหน ไม่บอกแล้วเขาจะทำถูกไหมล่ะนั่ง
จะร้องไห้จะร่ายรำหรือจะมีอากัปกิริยาอย่างไรหลายคนเชื่อว่าสิ่งลึกลับที่มาอาศัยร่างคนชั่วครั้งชั่วคราวเหล่านี้มีทั้งผีมีทั้งเทวดาอารักษ์ที่ตั้งใจมาร่วมพิธีเพื่อแสดงความยินดีกับตะเคียนร่างคนที่จะมาช่วยสร้างโบสถ์สร้างปาฏิหาริย์ให้กับวัดแห่งนี้นั่นเอง
ครับเขาก็มาขอพรขอโชคขอบุญบารมีท่านกันนะครับตอนนี้ก็ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลก็คือใครมีโชคมีลาภก็เห็นเองนะครับตรงนั้นใครมีโชคมีลาภขอขอพรขอบุญบารมีท่านท่านก็จะเห็นแต่อันนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตรงนั้นผมเห็นผมเชื่อนะครับแต่ท่านที่ดูที่ชมแล้ว ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่วงหน้าพบกับเรื่องราวประวัติของหลวงปู่เหมือนวัดกำแพง
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เสริมดวงให้ปังตลอดปี ด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราช เจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่ เสริมบารมีค้าขายการเงินการงาน ด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ด้านหลังมีคาถาบูชา พร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลัง และพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือก วัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรอง สามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ราคาเช่าบูชาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศ สนใจเช่าบูชาติดต่อทาง ไลน์ Official โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางอื่นๆ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง